สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องความเสี่ยงและความไม่แน่นอนในธุรกิจฟาร์มนะคะ เกี่ยวกับความเสี่ยงนี่ เราจะพูดถึงหลายๆประเด็นหลายๆหัวข้อ เพราะฉะนั้นอาจารย์แบ่งย่อยมา2หัวข้อเป็นตอนที่1นะคะ ตอนที่1จะให้นักศึกษาได้เข้าใจความหมายของความเสี่ยงและความไม่แน่นอนก่อนนะคะ ซึ่งประเด็นหัวข้อนี้ก็คือภายใต้หัวข้อความเข้าใจเกี่ยวกับความเสี่ยงและความไม่แน่นอนนะคะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะ ก็คือ นักศึกษาต้องรู้ว่าการประกอบธุรกิจงานฟาร์มหรือไม่ก็ผลิตสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ จะต้องมี3สถานการณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดถึง2ประเด็นหลักนะคะ เรามาเริ่ม ดูเกี่ยวกับความหมายหรือว่าความนิยาม คำนิยามของความเสี่ยงก่อนนะคะ ความเสี่ยงนะคะ คำในภาษาอังกฤษเรียกว่า risk นะคะ ก็คือหมายถึงความเสี่ยงก็คือโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาด ความเสียหาย หรือว่าความสูญเสียจากภาวะความไม่แน่นอน อย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดว่า ผู้ที่ทำงานฟาร์มเกษตรต้องการที่จะปลูกพืช แน่นอนล่ะค่ะ ที่เกิดความเสี่ยงก็คือฤดูฝน เพราะฉะนั้นฤดูฝนอาจจะเกิดน้ำท่วม หรือว่าเกิดอุทกภัยอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ นี่คือความเสี่ยงนะคะ แต่ความเสี่ยงนั้นจะแน่นอนหรือไม่ก็มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความไม่แน่นอนก่อนนะคะ ความไม่แน่นอนหรือศัพท์ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า uncertainty นะคะ uncertainty นี้นะคะ ก็คือ ความไม่แน่นอนก็คือหมายถึง สภาวะ ของการไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นแน่ และจะเกิดขึ้นอย่างไร อย่างเช่นเมื่อกี้ความเสี่ยงว่าการปลูกพืชจะเกิดการสูญเสียในช่วงหน้าฝนเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ แต่หน้าฝนนั้น มันก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ บางทีถ้าเกิดไม่เกิดอุทกภัยหรือว่าฝนไม่ตกหนักน้ำไม่ท่วม อาจจะไม่เกิดความเสียหาย กับพืชที่เราปลูกหรือว่ากิจการฟาร์มที่เราทำก็ได้ แต่เมื่อไหร่เกิดภาวะที่เราไม่สามารถคาดคิด อย่างเช่นเกิดอุทกภัย หรือว่าเกิดน้ำท่วม บางทีเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ แล้วทีนี้จะเกิดขึ้นมากหรือน้อยเราก็ไม่รู้เหมือนกัน บางทีอาจจะเกิดขึ้นโดยเกิดความเสียหายน้อย หรือว่าเกิดขึ้นในเสียหายในปริมาณมาก หรืออาจจะไม่เกิดความเสียหายเกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้นักศึกษาต้องเข้าใจให้เห็นความต่างก่อน ความเสี่ยงนะคะ เน้นย้ำความเสี่ยงเกิดจากความเสียหายที่เกิดจากความไม่แน่นอน แล้วความไม่แน่นอนก็คือการที่จะ การที่ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้านะคะ และจะเกิดขึ้นอย่างไรก็ไม่ทราบเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะ มาดู 3 สถานการณ์ที่ผู้ทำธุรกิจงานฟาร์ม หรือว่าผู้ผลิตสินค้า หรือว่าแม้แต่ธุรกิจอื่นๆ ต้องตัดสินใจนะคะ ในการตัดสินใจ สถานการณ์ที่ 1 นะคะ ก็คือสถานการณ์ที่แน่นอน หรือเราเรียกว่า certain situation นะคะ ก็คือ สิ่งแน่นอนก็คือหมายถึงรู้ทุกอย่าง รู้อย่างสมบูรณ์ หรือว่าเราเรียกว่า perfect knowledge นะคะ ทั้งด้านการผลิต ด้านการตลาด ตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง แต่ในความจริงๆแล้ว สถานการณ์แน่นอนเนี่ยจะเกิดขึ้นน้อยมาก หรือว่าหาแทบไม่ได้เลยนะคะ ในสถานการณ์จริงในการทำธุรกิจต่างๆนะคะ ต่อไปสถานการณ์ที่ 2 ที่ผู้ประกอบธุรกิจ ผู้ผลิตสินค้า หรือแม้แต่ผู้ประกอบกิจการฟาร์ม ที่จะต้อง ตัดสินใจนะคะ ก็คือสถานการณ์เสี่ยงนั่นเอง สถานการณ์เสี่ยงหรือว่า risky situation นะคะ มีความรู้ ผู้ผลิตหรือว่าเจ้าของฟาร์มผู้จัดการก็แล้วแต่ มีความรู้มีข้อมูลหรือว่ามีประสบการณ์อยู่บ้าง สามารถมาช่วยในการประกอบตัดสินใจได้ แต่ยังไงก็ดีก็คือไม่ครบสมบูรณ์นะคะ ไม่มีอะไรที่ว่าจะมาช่วยตัดสินใจหรือว่ามาคาดคะเนได้ อย่างเที่ยงตรงและแม่นยำ หรือว่าจะนำคาดคะเนมาได้ก็เพียงแต่การคาดการณ์ การคาดการณ์นั้นเรียกว่า probability นะคะ สถานการณ์แบบนี้เรียกว่าการเสี่ยง เพราะว่าอาจเกิดการผิดพลาดเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งสถานการณ์นะคะ ก็คือสถานการณ์ที่ 3 นะคะ ทีนี้สถานการณ์ที่ 3 ก็คือสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนก็คือ uncertainty นะคะ uncertainty นี้เป็นสถานการณ์ที่ว่าไม่มีความรู้ด้วย แล้วก็ไม่มีทางที่จะคาดการณ์ใดๆได้เลย ว่าจะเกิดอะไร มีผลกระทบต่อธุรกิจ และก็สร้างความเสียหายมากน้อยเพียงใด ตัดสินใจยากและก็ผิดพลาดได้ง่าย ไอ้นี้ 3 สถานการณ์นะคะ ที่ผู้ผลิตสินค้าหรือว่าผู้ทำธุรกิจ แม้แต่เจ้าของกิจการฟาร์มต้องตัดสินใจนะคะ วันนี้นะคะก็ขอจบการสอนไว้ 2 ประเด็นหลักไว้แค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปตอนที่ 2 นะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ที่ไม่แน่เกี่ยวกับความเสี่ยงและสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนของการจัดการหรือว่าของการประกอบธุรกิจงานฟาร์มค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ